มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกับดักหนูครับผม ใส่กับหนูไว้ครับผม เบิ่งครับสิหมานบ่ อ้าวพี่น้อง หนึ่งแต้มครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับ เอาเอา เอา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  นี่ครับพี่น้องหนึ่งแต้มครับเบาๆครับ โอ้ ติดหางพี่น้อง <laughs> ติดหางครับผม สิไปใส่ละ เสีย ติดหางครับ มึงติดหาง โอ้ เฮ้ย มา นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ สวยๆครับ เฮ้ย มาเอ้ย แต้มครับผม แต้มครับผม พี่น้องหนึ่ง
โอ้ตัวน้อยเว้ย
อีกหนึ่งแต้มครับ ว้าย จิกกี้ครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับ
หัวมันไปที่วะ
หนูซิงเดี๋ยว
เอาไปใส่นั่น
หนูซิงครับหนูซิง โอ้โหสองแต้มครับ
เอาไปใส่ไอ้
ว้า ไปจับอีกหลังต่อไปครับพี่น้อง ฮึบ กลับมาฝั่งนี้ครับ เราใส่ไว้ไหนครับ ฮึบ โอ้โหหลังนี้บดีเองเลยวะ ไม่ดีครับผม
ว่ามันเก่งของข้ามเลยเนาะ
โอ้โหนี่ก็ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านได้ยังไงวะ โอ้โห น่าเสียดายครับ น่าเสียดายครับน่าเสียดาย
ผมมีที่เดียวเลยไม่ติด
ฮะ
นี่ร้านเกิด
น่าเสียดายครับ นี่ โอ้
เจ๊หลังทั้งหมดอะ
แปด
มีสี่หลังนะผมอะ
สี่คือกัน หมดแล้วครับผม พี่น้อง
มีแต้มเดียว
สรุปได้หนึ่งแต้มครับผม สวัสดีครับผม ไปครับพี่น้อง ดูหนึ่งลังครับ โอ้
เงียบเลย
เงียบครับเงียบ
ที่จะว่ามันมีหลังหลังนึงเด็ด ไปไหนวะ
มีปะจัง เงียบครับเงียบครับ